ของสติปัญญา มีสติด้วยบวกกับปัญญา เขาบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีสติ ปัญหาเล็ก หรือปัญหาใหญ่ เราแก้ได้ทันที แต่ถ้าเรามีอคติปัญหาใหญ่ๆ มันจะเข้ามาที่เราเนาะอย่างที่เขาบอกกันว่า ถ้ามีอคติปัญหาเล็กๆจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทันที ดังนั้นวันนี้เราจะฝึกทุกคนมีสติ แล้วบวกกับปัญญา ใช้ปฏิภาณไหวพริบของเราที่มีพิชิตโจทย์ของท่านวิทยากรที่เตรียมมาให้เต็มที่นะคะ รับต่อจากนี้ไป โหพูดเหมือนแบบ รับต่อจากนี้ไป ตื่นเต้นมากเลย ทุกท่านจะได้พบกับกิจกรรมที่เรียกว่า สุดยอดมากๆนะคะ จากอาจารย์หนุ่มและทีมงาน แค่ introduction แค่ introduction อย่างว่า แล้วเรื่องจริงมันจะขนาดไหนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์หนุ่มแล้วก็ทีมงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆไปจ้า active เลย active เลยสุดยอดมาก